เฮ้ยนึกเลยไม่ออกแล้วกูตันไม่แล้วตัวอีแขวกคนเราอะ แขวกเออแขวกเออเพื่อน ช่วยกูที่ขอเราดิ มึงให้กูเปียก่อนจริงวันนี้มึงกาเติมกูโลกูแปดล้านเลยมึงไม่ได้เสียหรอก อีเจ้านี่เต็มเลยแขวกเออนานเลยนอนอยู่ในคู่ช่วยกูนะเพื่อนนะ เออเออเออกูเสียดีเพื่อนกูเสียดีดอกแพงก็ไม่พือไม่พือเพื่อนไม่พือกูรักไว้เพื่อนกูรักไว้ โอเคโอเคเพื่อนขอบใจมาขอบใจมาเออกูรักจ้ะแต่มึงกูรักอย่างแรงเลยเวลาเดือดร้อนมึงคนเดียวช่วยกู
อีเดียวเปิดดูมั้งจานนะ หายหัวเลยบอกกูได้ได้ว่ะเสียไว้ไว้ ออกมาเล่นนะ
ใครมาวะเสียง กุ้นกุ้นนี่ ซาว่าอีกเวก ตามมาถึงเรื่อยเลยปรีดนั้น จะได้จริง เมนะอีเควกนะมึงนะมาถึงเรือนเลยนะ พันเรือเมกูติดอินหนุ่ยยีดกี่หวดหรอก
เป็ดวันดีเป็ด
ดอกอาทิตย์เกินก็มึงขิดเรือถูกซิงไม่ไม่เสียไปฟ้องมาเลยไปเลยไปไปว่านเด้
จอบ
อีเปิด